สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในวัย 40 ปีขึ้นไป ช่วงนี้ใครที่กำลังประสบปัญหาน้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วนอยู่บ้างเอ่ย ถ้ามีก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะปัญหานี้พบได้บ่อยมากขึ้นในวัยนี้ สาเหตุหนึ่งอาจเกิดจากการมีระดับคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งคอเลสเตอรอลสูงอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ตามมาได้อีกด้วย โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอ 5 วิธีลดความอ้วน โดยการลดคอเลสเตอรอลของคนวัย 40 ปีขึ้นไป ส่วนเนื้อหาด้านในจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ 1. กินอาหารที่มีไขมันดี ไขมันดีเช่นกรดไขมันโอเมก้า 3 ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกาย แหล่งของไขมันดี เช่นปลาทะเล ถั่ว และเมล็ดพืช ผมแนะนำว่าควรกินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง โดยเลือกปลาทะเลเช่น ปลาทูน่า ปลากระพงเป็นต้น ถั่วและเมล็ดพืชเป็นแหล่งของไขมันดี เช่นถั่วลิสง ถั่วเหลือง อัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดงาเป็นต้น 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยเผาผลาญพลังงาน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล LDL หรือไขมันเลว เพิ่มระดับคอเลสเตอรอล HDL หรือไขมันดี ผมแนะนำให้ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโออย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์เช่นวิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เต้นแอโรบิกเป็นต้น 3. ควบคุมปริมาณอาหาร รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในปริมาณที่พอเหมาะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทราน เลือกรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง ผมแนะนำให้ลดการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทราน เช่นเนื้อสัตว์ติดมัน อาหารทอด อาหารแปรรูปเลือกรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่นผัก ผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ด ถั่ว เมล็ดพืชเป็นต้น 4. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจทำให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น แนะนำให้นอนหลับอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาซ่อมแซมตัวเองและเผาผลาญพลังงาน 5. เลิกสูบบุหรี่ บุหรี่ทำให้ร่างกายผลิตคอเลสเตอรอลมากขึ้น ควรงดหรือเลิกสูบบุหรี่อย่างเด็ดขาด เพราะบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ มากมายรวมถึงโรคอ้วนด้วย โดยรวมแล้วการลดคอเลสเตอรอลสามารถช่วยลดน้ำหนัก และลดความเสี่ยงของโรคอื่นๆได้ สามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆ เช่นกินอาหารที่มีไขมันดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมปริมาณอาหาร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและงดหรือเลิกสูบบุหรี่นะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติม ผมคิดว่าการลดน้ำหนักและลดคอเลสเตอรอลของคนวัย 40 ปีขึ้นไป ไม่ใช่เรื่องยากสามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆ และทำได้ทุกวัน แค่เรามีความตั้งใจและวินัย รับรองว่าสุขภาพจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ผมขอฝากเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดในการลดน้ำหนักและลดคอเลสเตอรอล ควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าหักโหมจนเกินไป เพราะอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านวัย 40 ปีขึ้นไปนะครับ ใครที่อยากจะลดน้ำหนัก ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ดูรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า ตอนนี้ท่านกำลังประสบปัญหามีคอเลสเตอรอลหรืออ้วนขึ้นหรือไม่ หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ